มาพบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ มีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบจัดทรงแต่งหล่อไมล์น้อยๆปีใหม่ๆ ราคา 400,000 ต้นๆ มาแนะนำด้วย เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าได้อะไรบ้าง ซื้อไปแล้วคุ้มยังไง ใช้งานยังไงได้บ้าง ไปดูเลยครับ กับคันนี้แหละครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 GL ปี 2022 ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคา 400,000 ต้นๆ วันนี้มานำเสนอนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนแรกเลยว่าได้อะไรบ้าง ได้เป็นใบหน้าสีขาวนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย ใบหน้าสีขาวมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ ดูเท่ดูดุดันดูแบบว่าเหมือนรถหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ของเขานะครับ เป็นโลโก้ของ Mitsubishi เลย ในส่วนของไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟใสๆ ไม่มีรอยแตกน้ำไม่เข้า ใสมาก ใหม่มาก สภาพดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ว่าห้องเครื่องสภาพเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับในส่วนของสภาพห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องดีมาก ยังดีๆยังใหม่ๆอยู่เลย จุดแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยด้วย ให้คุณลูกค้าชมเลย หม้อน้ำของเราใสๆเบรกใช้งานได้ปกตินะ นี่ระบบเบรกระบบอะไร ไปดูในส่วนของฝากระโปรงกันก่อนเลยครับ ฝากระโปรงนะครับ สังเกตที่น็อตไม่มีการขันไขแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเม็ดอาร์คคมชัดนะครับ นี่รูกลมคมชัดเลย เม็ดอาร์คจากโรงงานนะนี่ คมมากสวยไม่มีรอยทุบไม่มีรอยเคาะ มาดูในส่วนของคาหน้า นี่คาหน้า น็อตยังอยู่ครบไม่มีการขันไขนะครับ ดูกลมคมชัดเลย น็อตทุกตัวยังอยู่นะ ทุกตัวยังอยู่เลยนี่ไม่มีการขันไขเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีการถูกชนหนักมาแน่นอนไม่มีการยกเปลี่ยนหน้าไม่มีการยกเปลี่ยนคานหน้าเลย ฝากระโปรงเดิมๆ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ล้อว่าล้อได้เป็นล้ออะไรนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเวล ล้อแม็กเวล5ก้านพร้อมกับ น็อตสีไทเท แม็กเวล5ก้านแม็กขอบ18ยางปี2022ใหม่ๆ ดอกยางลึกๆจัดทรงมาให้เรียบร้อย นี่ มาของในส่วนของ คนนั่ง คนนั่งได้อะไรส่วนของคนนั่งนะครับฝั่งคนนั่งได้เป็นคิ้วกันศาสตร์ของไททันเลยของมิตซูเขาเลยนะครับนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับกระจกมองข้างสีขาวนะกระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มือจับเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะครับ สภาพสีคือแบบว่าใหม่ๆสภาพดีมากๆมาดูในส่วนของตู้ เป็นตู้อลูมิเนียมตัดใหม่ตรงรุ่นเลยนะครับ ตู้อลูมิเนียมตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดมาตรฐาน2 เมตร 10พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยด้วยคันนี้ ใหม่มากๆตู้ ในส่วนของล้อหลังของเรานะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กเวลอีกเช่นเดียวกันนะครับล้อแม็กเวล5ก้านพร้อมน็อตสีไทเท ขอบแม็ก ขอบ18ยางปี2022สัปดาห์ที่12จัดทรงแต่งหล่อมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผูกมัดนะครับแต่ว่าเราใส่ตู้แล้วมันติดมากับตัวรถนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟติดทุกดวง ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยซึมจากน้ำนะ ไฟท้ายติดทุกดวงนะครับ ในส่วนของกระฝา กระบะหลังนี่ มี ตัวหนังสือโครเมียมติดให้เรียบร้อยคำว่าไททันพร้อมกับโลโก้มิตซู ในส่วนของตู้ของเราเป็นตู้ตัดใหม่สังเกตได้จากไหนสังเกตได้จากซีลซีลไม่มีการแกะนะครับยางสะท้อนแสงยังติดปิดสนิทเหมือนเดิม น็อตไม่มีการหลุด แข็งแรงแน่นแน่นอนนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรก ด้านบนตู้ติดใช้งานได้ปกติเลย ไฟท้าย ดีไซน์แบบว่าโฉบเฉี่ยวมากไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแบบว่าน้ำเข้าไฟติดทุกดวง นี่ ได้ถึงกันทั้ง4วงเลยเป็นล้อแม็กเวลนะครับ5ก้านยางปี 2022 จากทรงตั้งหล่อให้เรียบร้อยด้วย คันนี้ 400,000 ต้นๆน้องเก่งบอกเลย มาดูในส่วนของฝั่งคนขับฝั่งคนขับได้เป็นกระจกมองข้างสีขาวนะครับพร้อมกับมือจับสีดำด้านคิ้วกันสาดด้านฝั่งคนขับก็มีมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสภาพด้านในเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของด้านในนะครับด้านในนะครับจะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ2บานเลยกระจกไฟฟ้าดียังไงกระจกไฟฟ้าดีตรงที่ขึ้นทางด่วนไม่ต้องมาหมุนให้เมื่อยมือเป็นระบบ ออโต้เลื่อนลงด้วยนะครับ นี่เข้ามาก็จะเห็นเป็นพวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับแอร์แบ็กให้กันทั้ง2ลูกเลยสำหรับ Mitsubishi นะครับจะมีตรงพวงมาลัยคนขับแล้วก็ตรง ฝั่งของคนนั่ง ผ่านการใช้งานมาแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ คันนี้อย่างที่เก่งพูดไปเลยไมล์น้อยมากๆไมล์ 33,000 โลโอ้โห รถใหม่คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วน สภาพดีมากๆในส่วนของวิทยุนะครับ เป็น วิทยุแบบว่า ค่อนข้างที่จะเสียงดีเลยเพราะน้องเก่งเปิดเมื่อกี้นี้กระหึ่มมากใช้งานได้ปกตินะครับจะเป็นฟังเพลงใช้ MP3 เชื่อมต่อแจ็คก็ได้นี่มี USB ให้ด้วย นี่ใช้งานได้ปกตินะครับระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual ใช้งานแบบว่าปรับ แล้วโคตรเย็นเลยเดี๋ยวน้องเก่งสตาร์ทรถให้ดูว่ามันเย็นขนาดไหน เย็นมาก แอร์เขาเย็นจริงๆครับ ช่องเก็บของก็มีมาให้นะครับนี่เอกสารยังอยู่ครบทุกอย่างเลยคู่มือรถ MacBook นะครับรถเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ตลอดเลย ในส่วนของ นี่จะมีเป็นรูชาร์จแบตนะครับ ช่องวางของก็มีให้คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ นี่เบรกมือใช้งานได้ปกติเลย เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเทาเบาะหนังสีเทาดูแลทำความสะอาดง่ายมากไม่มีรอยขาดเลยนะสภาพยังดีๆอยู่เลยเน่งๆ เด้งๆนุ่มๆในส่วนของเพดานด้านบน สภาพดีมากๆเลยนี่ที่บังแดดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่มีมือจับมาให้มีมือจับมาให้กันถึง1อันนะครับตรงฝั่งของคน นั่งนะครับฝั่งคนขับนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับว่า พลาสติกไม่มีการแกะออกเลย ใช้งานได้อีก ยาวๆ ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 400,000 ต้นๆ ลูกค้าท่านใดอยากทราบราคานะครับ เดี๋ยวไปบอกราคาด้านหน้ารถกันครับ ไปกันครับ กับคันนี้นะครับที่น้องเก่งแจ้งไปว่าราคา 400,000 ต้นๆ กับคันนี้ MITSUBISHI TRITON เครื่องยนต์ 2.4 GL ปี 2022 ปีใหม่ไมล์น้อยๆ ราคาน้องคันนี้อยู่ที่ 439,000 บาท 439,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อย่ารอช้า โทรมาได้ที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งเลยที่เบอร์ 095-494-5938 หรือจะเป็นที่เพจหลัก Facebook ของทางร้านแล้วนะครับ รถมือ 2 ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ LINE Official ทางร้านเราก็มีนะครับคุณลูกค้า search ค้นหาไปที่ @ldcar @ldcar นะครับ ไม่มี at หาไม่เจอนะ ช่องทาง YouTube เราก็มีที่กำลังรับชมอยู่เลยนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างชื่อพร้อมเบอร์โทร จะมีพี่แอดมินคอยติดต่อกลับไปนะครับ รบกวนคุณลูกค้าดูคลิปแล้ว ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเก่ง เพื่อคุณลูกค้าจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ จะได้ชมเป็นท่านแรกเลยด้วย กดกระดิ่งกันเข้าไว้นะครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้น้องเก่งก็มีรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวจัดทรงแต่งหล่อปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสำหรับลูกค้าที่สนใจไปวิ่งงาน รับงานเสริมวิ่งเป็นรายได้หลัก คันนี้ MITSUBISHI TRITON 2.4 GL ปี 2022 ไมล์น้อยๆสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย